สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอดุลย์คนอุดร Channel ครับคลิปนี้บ่าวอดุลสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศของมอมหาสารคามครับซึ่ง เป็นบรรยากาศที่เฮ็ดให้ทุกคนหลายคนคิดฮอดหน้าฮ้านหน้าเวทีผู้ลางคนบอกว่านั่นเปิดฤดูกาลแท้เพิ่นว่านะครับหลังจากปิดฤดูกาลไปพี่น้องอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็เดินสายค่ายอ้อนะครับแล้วก็มีงานรับเชิญแน่นะครับแต่ว่าการขึ้นเวทีเนาะนะครับฤดูกาลนี้ปิดฤดูกาลรอบนี้ครับบ่มีได้ขึ้นมินิคอนเสิร์ตเลยนะครับจนมาฮอดนะครับมือที่อยู่มมหาสารคามครับพี่น้องวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าคือบ่เปิดวงเร็วๆแน่เพิ่นว่าคิดฮอดหน้าฮ้านหน้าเวทีครับสะเดิดครับครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับไปร่วมงานที่มมสครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับจัดกิจกรรมนะครับอีสานเฟสติวัลครับเป็นงานสำหรับภาคอีสานเลยมีศิลปะการแสดงของวงหมอลำเนาะพี่น้องเนาะระเบียบวาทศิลป์ใจเกินร้อยครับและก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับมาเบิ่งไฮไลท์ที่บ่าวอดุลเสียผ้าเอาขึ้นมาเว้าให้กับพี่กับน้องเนาะหลายคนก็จะได้เห็นแล้วหลายคนเบิ่งแล้วครับแต่ความรู้สึกเดียวกันกับบ่าวอดุลบอกครับว่านะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งสะเดิดครับพี่น้องพี่น้องว่าอีหลาน้อยมือนั้นร้องจากเพลงครับแปดเพลงครับพี่น้องครับแล้วก็เป็นเพลงที่เอาใจวัยรุ่นหน้าฮ้านหน้าเวทีครับโดยเฉพาะน้องๆจากมมหาสารคามเนาะพี่น้องเนาะนะครับยังเป็นเพิ่นม่วนเพิ่นสะเดิดครับนะบ่ว่าจะเป็นเพลงเด้งดึงสาวส่ำน้อยคอยฮักนะครับเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะครับและก็หลายๆเพลงที่อีหลาน้อยเอามาร้องในมื้อนั้นครับแล้วก็ช่วงเตยล่าในกระม่วนครับเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้คิวตอนท้ายได้พี่น้องแม่นบ่ครับบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีครับเบิ่งแล้วเฮ็ดให้หวนคิดฮอดคิดถึงครับหน้าฮ้านหน้าเวทีแต่ละจังหวัดที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงในฤดูกาลที่ผ่านมาบ่แตกต่างกันเลยพี่น้องเนาะนะครับห้อใหญ่ๆครับสนามอาคาร วิไลอาคารพละศึกษาบ่ครับของมหาวิทยาลัยครับโอ้สุดยอดเลยพี่น้องคนเต็มอาญะคือจังพี่น้องเห็นในคลิปนี่ครับขอบคุณจากช่องช่องหลักสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ช่องเซียนนเซียบอโจครับเพิ่นรายงานบรรยากาศมาบ่าวอดุลก็ยิบยกมาเว้ากับพี่กับน้องเนาะเว้าเดียวเว้าเรื่องเดียวกันแนวเดียวกันนี่ล่ะพี่น้องเบิ่งนำกันแล้วก็เอามาเว้าให้ยิ้มให้หัวเนาะนะครับหลายคนนะครับได้ฟังอีหลาน้อยร้องเพลงได้ยินเสียงครับเสียงที่คุ้นเคยเพิ่นว่านะครับสะเดิดแล้วก็ เบิ่งไปมีความรู้สึกว่านะครับยิ้มตามพร้อมนะครับยิ้มตามเบิ่งไปยิ้มตามครับมีความสุขไปกับบรรยากาศหน้าฮ้านหน้าเวทีเรียกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเทศให้สร้างกระแสความสุขนะครับเกิดขึ้นอีกเทื่อนึงอยู่มหาสารคามพี่น้องนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดและก็เรียนเชิญทาง กลุ่มหมอลำที่อยู่ในโซนของมหาสารคามขอนแก่นครับไปร่วมกิจกรรมนักศึกษาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีพี่น้องและก็ที่สำคัญคือนะครับหน้าฮ้านหน้าเวทีบ่แตกต่างเลยนะครับ บ่าวดุลคิดว่านะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆนะครับก็น่าสิไปคือกันเนาะเพราะว่าคนหลายครับพี่น้องคันเก็บบัตรอีหลีเนี่ยบ่แม่นได้เป็นล้านหมดบ่ครับแต่ว่าเพิ่นจัดเป็นงานฟรีครับเป็นคล้ายๆกับเป็นร้านขายสินค้าอีสานแล้วก็มีโชว์มีการแสดงนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่ของจังหวัดมหาสารคามอีกงานหนึ่งครับท่านอดีตรัฐมนตรีครับคุณพ่อสุทินคลังแสงเพิ่นกลับไปร่วมกิจกรรมเพราะว่าเพิ่นเป็นสสทั้งโซนนั้นเนาะพี่น้องเนาะเรียกเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นให้กับวัยรุ่นนะครับเยาวชนที่อยู่ในมหามอมหาสารคามโดยเฉพาะ เด็กนักศึกษาครับนักศึกษาอยู่ในมอนี่เพิ่นมี วง ที่เกี่ยวกับศิลปะการแสดงนะครับพี่น้องเนาะนะครับเด็กหน่อยก็มักม่วนพี่น้องเต็มหน้าฮ้านหน้าเวทีคือกันนะครับว่าจะขอเสียงกรี๊ดขึ้นมากันเอ๊ะตึมเลยนะครับนี่ ในที่สำคัญที่สำคัญที่สุดครับบ่าวดุลคิดว่า แม่คุณแม่ที่เพิ่นซื้อสุดให้อีหลาน้อยนะครับ อีหลาใส่ เอามาลองใส่ถึงเวทีนี่เรียบร้อยแล้วครับแต่หักแต่แพงเนาะสุดที่เพิ่นใส่นะพี่น้องนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับม่วนสะเดิดเรียกได้ว่า ประสบการณ์ครับจากที่สังเกตเนาะการขึ้นเวทีผ่านเวทีมา สองสาม ฤดูกาลครับเฮ็ดให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับเอาอยู่ทุกเวทีครับ ตอนมาใหม่ๆก็ยังต้องมีพ่อโจค่อยพยุงแม่นบ่ครับค่อย จูงนะครับค่อยดันไปเทิงเวทีอยู่นะครับเอ่อ ยังยังบ่มีมุกเว้าหรือว่าทักทายกับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแต่พอมาช่วงฤดูกาลหลังๆนี่มาหรือว่างานอยู่มอมหาสารคามนี่ครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับมีทักษะเรียกว่ามีประสบการณ์หลายขึ้นครับทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับนะครับบ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับพ่อพ่อแม่ที่เพิ่นมาอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีพี่น้องส่วนด้านการร้องการร่ำก็โอ้ยม่วนนะครับบ่าวดุลเบิงอยู่ในออนไลน์ของเพิ่นเนาะนะเพิ่นมีไลฟ์สดพร้อม หลายคนนะครับบ่าวดุลคิดว่าในช่องบ่าวดุลก็สิได้เบิ่งทางออนไลน์คือกันนะครับก็สิยิ้มตามมีความสุขตามกับบรรยากาศที่เห็นครับก็อยากให้เปิดวงเปิดฤดูกาลเร็วๆเนาะเอาใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วครับตอนนี้นะครับทางวงเองก็เริ่มซ้อมแดนเซอร์แล้วมื้อนี้วันที่สิบนะครับของทางวงก็มีการปฐมนิเทศ ศิลปินครับปฐมนิเทศก็คือแดนเซอร์ศิลปินนะปฐมนิเทศร่วมกันเลยทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์และก็สาวน้อยหนึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมีการปฐมนิเทศอยู่โดมสาวน้อยพี่น้องก็ถือว่านะครับรับนโยบายในปีนี้แล้วก็เปิดฤดูกาลก็เสียเริ่มขึ้นแล้วครับความม่วนก็สิสะเดิดขึ้นมาอีกแล้วเนาะเฮากะรอพี่น้องครับถือว่า งานที่มอมหาสารคามเป็นออเดิร์ฟครับพี่น้องเป็นออเดิร์ฟนะครับอ่าเป็นออเดิร์ฟอาจารย์นักดนตรีก็ฮาวคักครับสงสัยได้พักโดนครับพี่น้องได้พักหลายมือนะครับองค์ประกอบโดยรวมแล้วงานนี่ม่วนนะครับม่วนม่วนม่วนบอ โซนด้านหลังก็มีจัดเก้าอี้ให้นั่งนะครับแล้วก็โซนด้านหน้าก็มีพื้นที่ให้กับคนที่อยากมาม่วนหน้าฮ้านอยากมาเต้นอยากมาจับมือศิลปินเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจัดโซนได้ดีเรียกว่าจัดงานได้ดีครับอยู่มอมหาสารคามบอสโจเพิ่นก็โพสต์ขึ้นในโซเชียลเพิ่นว่าโอ้คันแม่นเก็บบัตรนี่นะครับบ่แม่นสิได้เกือบล้านเพิ่นบอกเพิ่นว่านะครับนี่ล่ะครับบรรยากาศบ่าวดุลเอามาฝากเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็สิเข้าไปเบิ่งในงานสดๆพุ่นล่ะบรรยากาศเป็นจังไดลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งสู่บ่าวดุลได้เด้อครับเด้อนะครับส่วนผู้เบิ่งทางโซเชียลเฮากับม่วนไปนำกันครับสะเดิดนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับเรียกได้ว่าเป็น ผู้นำทีมงานแล้วครับปีนี้เนาะนะครับเต็มตัวแล้วนะครับสามารถ entertain เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ entertain พ่อโจกับปล่อยยาวเลยครับปล่อยลูกสาวนะครับถือว่าให้ความเชื่อมั่นเชื่อใจนะครับในฝีมือของลูกสาวแล้วนะครับรออย่างเดียวพี่น้องเอ่อตอนนี้รอเพลงใหม่แต่ว่าบ่าวดุลคิดว่าเพลงเพชรชาวดินนี่น่าจะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ใส่ประกอบการโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูกาลที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามืออยู่งานมอมหาสารคามอีหลาน้อยบ่ได้โชว์เพลงนี้ครับเป็นบทเพลงเก่าๆที่เคยร้องเทิงเวทีเนาะเอามา ร้องแล้วก็บทเพลงที่เป็นเพลงตลาดเพลงตลาดคือเพลงที่คุณหงเจ้ง เด้งดึงสินะครับเด้งดึงแล้วก็ยังก็ บังเอิญมันได้ของพี่แอนออรดีสิครับอีหลาน้อยก็เอามาร้องมันก็ม่วนเลยครับพี่น้องเนาะ วัยรุ่นเพิ่นก็ได้คุ้นหูคุ้นเพลงนะครับร้องนำเต้นนำกระโดดนำโอ้นะครับบ่ว่าเวทีใดครับพี่น้องถ้า เอฟ ซี แฟนคลับหน้าฮ้านในเวทีม่วนสะเดิดนำนี่ศิลปินเพิ่นก็ม่วนนะครับสะเดิดแน่นอนนะครับประทับใจประทับใจถือว่านะครับเป็นออเดอร์สำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่ห่างหายจาก การได้เบิ่งนะครับได้สัมผัสนะครับเสียงร้องเสียงล่ำหน้าฮ้านหน้าเวทีมาหลังปิดฤดูกาลกะอยู่มอมหาสารคามก็ถือว่าเฮ็ดให้ใจชื่นใจใจซุ่มนะครับมีความสุขขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะใกล้ๆนี่เห็นบอโจว่าสิมีกลุ่มปิดพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็ติดตามนะครับเอาละท้ายนี้เนาะบ่าวดุลก็ขึ้นมาเว้าเว้าโน้หัวม่วนสำนีก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ